สวัสดีทุกๆคนนะครับในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับในเกม BleachBraveSouls นะครับวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครเทศกาลอย่างเจ้ายาโดมารุริสะจากเทศกาลอายาคาชินะครับซึ่ง ผมลืมไปเลยนะว่าผมยังไม่ได้รีวิวเธอนะครับผมได้ตัวเธอเนี่ยมาจากตู้กาชาเลือกนะครับที่ ช่วงฉลองครบรอบ6ปีเนี่ยที่เขาให้ฟรีนะครับที่เขาให้เลือก10ตัวแล้วก็ random มัน1ใน10นะครับผมก็ได้เจ้าลิสะมาตอบโจทย์ ผมมากเลยนะครับเพราะเป็นตัวที่อยากได้ที่สุดเลยก็ได้มาแล้วนะครับก็วันนี้เราจะมารีวิว ให้รับชมกันนะครับ
甘く見んとき。
มาดูในเรื่องข้อมูลตัวละครก่อนนะครับยาโดมารุริสะเนี่ยก็เป็นเผ่ายมทูตแล้วก็ Hollow เหมือนเดิมนะครับ เป็นตัวละครธาตุจิตนะครับหรือว่าตัวละครสีม่วงเนาะช่วงนี้ก็มีแต่รีวิวสีม่วงทั้งนั้นเลยเนาะ <laughs> ลิซ่าเนี่ยเป็นตัวละครตีระยะไกลนะครับหรือเรียกว่าตีสีน้ำเงินเนาะก็จะปล่อย ให้งูเนี่ยปล่อยพลังออกมานะครับเนี่ยปล่อยน้ำแข็งกับปล่อยไฟนะครับ เป็นสาย skill นะลิซ่าเนี่ยออกแบบมาให้เล่นสาย skill เป็นหลักซึ่ง SP ของเขาเนี่ย ตั้งต้นนะครับตั้งต้น สูงมากเลยนะครับอยู่ที่811นะครับ เขาเป็นผู้สังหาร Hollow นะก็จะตี Hollow แรงขึ้นถ้าไม่ตายเขาเนี่ยทำให้อีกฝ่ายติดแช่แข็งแน่นอน 100% นะครับ คัมภีร์แนะนำให้ขึ้นด้วย SP แล้วก็ปิดท้ายด้วย SP นะครับขึ้น SP ไปเลยแล้วก็ถ้าเกิดคุณ สามารถได้เขาถึง5ตัวก็ปิดไปด้วย SP เนาะ ก็จะคุ้มที่สุดนะครับลิงก์ก็คือลด cooldown skill ถึง 12% เนาะก็ยังไม่เยอะสุดเยอะสุดเดี๋ยวจะอยู่ที่ 14% นะครับ อุปกรณ์ที่แนะนำก็จัดไปเลยพวกบวกพลังกดดันวิญญาณนะครับปกติผมจะใส่ไปตีมุดดินด้วยนะแต่รู้สึกสัปดาห์นี้น้ำหอมมันจะไม่มีตัวละครมุดดินนะครับผมก็เลยใส่เป็น พวกบวกของยมทูตไปแทนนะครับผมก็จะใส่เป็นพลังกดดันวิญญาณให้ full ให้หมด และผมก็จะใช้ลิงก์ลด cooldown เป็นหลักนะครับแล้วก็ตามด้วยอยากได้ของแรงๆก็ใส่ไอเซนไปเพราะไอเซนเนี่ยจะเพิ่มความเสียหายจาก skill 20% แล้วก็เมื่อเลือดเต็มนะครับเมื่อเลือดเต็มเพิ่มทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโจมตีปกติ skill หรือถ้าไม่ตายนะครับผมก็เลยใส่ไอเซนไปนะครับ ผมใส่ไอเซนไปเพราะว่าผมต้องการได้ความแรงนะเพราะว่าผมไม่มีเรื่องน้ำหอมมาเกี่ยวเลยเห็นไหมน้ำหอมผมเวล0แล้วก็ คัมภีร์ผมก็เวล1ด้วยนะครับไม่ได้ปั้นให้เธอเลยอยากได้เธอมาตั้งนานนะครับแต่ก็ไม่ได้ปั้นให้เธออยู่ดี <laughs> มาดูในเรื่องรายละเอียดนะครับคุณสมบัติท่าโจมตีของเจ้าลิซ่าเนี่ย skill 1และโจมตีปกตินะครับตี auto เนี่ย จะมีโอกาสที่ทำให้อีกฝ่ายติดแช่แข็งนะครับส่วน skill 2และ skill 3มีโอกาสทำให้อีกฝ่ายติดอ่อนแรงนะครับซึ่ง ทำไมต้องเป็นอ่อนแรงผมก็ไม่เข้าใจนะทั้งที่งูตัวสุดท้ายของเขาเนี่ยเดี๋ยวดูนะ มันปล่อยไฟชัดๆนะครับแต่มันเป็นอ่อนแรง งงจริงๆนะครับ ส่วนถ้าไม่ตายเนี่ยจะทำให้อีกฝ่ายติดแช่แข็งแน่นอน 100% นะครับติดแน่นอนเลยยกเว้นอีกฝ่ายมี ability กันนะครับ skill passive ของเธอเนี่ยไม่ติดแช่แข็ง 100% นะครับ ability ของเขานะครับมีเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติแล้วก็ skill นะครับอย่างละ 20 นะครับอันนี้ผมได้จากบวกจากของแล้วก็ลิงก์ต่างๆนะครับเลยเป็น 60% เพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตายให้อีก 40% นะครับ ไอ้นี้คือ ability หลักของเขาเลยก็คือเมื่อลงน้ำหอมนะครับน้ำหอมสีส้มเนี่ยลิซ่าจะ drop น้ำหอมสีม่วงให้คุณอ่ะ ลงน้ำหอมสีส้มก็ drop น้ำหอมสีส้มสิพูดผิดนะครับเมื่อลงน้ำหอมสีส้มเนี่ยน้ำหอมธาตุปัญญาเนี่ยคุณจะ drop น้ำหอมเพิ่มเลย5ขวดด้วยกัน นะครับไม่ซ้อนทับคุณใช้ลิซ่าแล้วก็ลูเคียลงไปเป็นเพื่อนคุณก็จะ drop เป็น10นะครับเขาจะบวกให้ลงกับเพื่อนอีก3คน ก็จะบวกกับตัวเองแล้วก็เพื่อนๆด้วยเนี่ยเป็น20นะครับมันบวกทีละ5ให้เลยไม่ซ้อนทับนะครับ เพิ่มขอบเขต skill ให้ 20% เพิ่ม hit skill ให้บวก1นะครับเมื่ออีกฝ่ายติดสถานะผิดปกติเนี่ยจะติดเพิ่มอีก5วิเนาะไม่ว่าจะเป็นแช่แข็งหรือว่าอ่อนแรงก็ตาม ทีมปาร์ตี้นะเพิ่มความเสียหายทั้งหมดให้ตัวละครธาตุจิตนะครับเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติเนี่ย ตัวละครธาตุจิตจะทำความเสียหายให้ตัวละครที่ติดสถานะผิดปกติแรงขึ้น 20% ใช้ได้ทั้งหมดในปาร์ตี้ต่อให้ลิซ่าไม่ใช่เป็นตัวละครที่เล่นอยู่ก็ตามนะครับใช้ตัวละคร3ตัวเนี่ยลิซ่าเป็นตัวละครที่ยังไม่สวิตช์ออกมาเล่นเนี่ย แล้วถ้าอีกฝ่ายติดสถานะผิดปกติเนี่ย ability นี้ก็ทำงานอยู่ดี นะครับเพราะว่าเขาเขียนแล้วว่าทีมกับปาร์ตี้ก็คือควบคุม หมดเลยนะครับที่เป็นเพื่อนของเรา โลกฉุกเฉินบวกอีก1ครั้งนะครับรวมกับของตั้งต้นเป็น2โอเคเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ gameplay กันนะครับก็เหมือนเดิม ตัวน้ำหอมก็ต้องลงน้ำหอมเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาเจ้าคุจิกิลูเคียมาใส่เป็นเพื่อนเธอเนาะจะได้ให้เธอ drop น้ำหอมได้เยอะหน่อย ไอ้นี้ก็หมดช่วงโบนัสคูณ2ไปนะครับแต่เอาจริงๆผมลองเล่นละ2ตัวนี้ ผมว่าลูเคียเล่นง่ายกว่านะครับผมชอบสไตล์ลูเคียมากกว่าเนาะ แต่ก็ไม่ได้เก่งเหมือนกันทั้งคู่นะครับเก่งเหมือนกันทั้งคู่มาเดี๋ยวมาดูกันไม่เอา partner นะครับ ใช้จอยเล่นเหมือนเดิมนะครับผมเริ่มชินแล้วแหละนะครับไม่ใช่เริ่ม <laughs> ชินแล้วแหละนะครับ แต่จอยผมปุ่มแกนอล็อก
甘く見とけ。
L3 เนี่ยฝืดไปหน่อยหนึ่งนะครับ มาเดี๋ยวดู skill ก่อน skill 1นะเมื่อกี้ skill 2เฮ้ยกดผิด เอาใหม่ เดี๋ยวดู skill 1ใหม่นะครับ
行くで。
ใช้ได้นะครับใช้ได้เลย ระยะเนี่ยโอเคเลยนะครับเดี๋ยวดูใหม่ เห็นไหมครับระยะโอเคเลยมาถึงตรงนี้เลยนะเนี่ย นะครับเดี๋ยวมาดู skill ดู skill หนึ่งใหม่นะครับเดี๋ยวจะลองดูว่ามันไกลขนาดไหนประมาณนี้ ถึงตัวสุดท้ายไหมถึงนะครับไกล ไกลน่าดูนะครับไกลกว่าไม่ได้ไกลน่าดูดิพูดผิดนะครับไกลกว่าที่ตาเห็นนะเมื่อกี้ผมอยู่ตรงเส้นนี้เนาะผมก็ปล่อย ปุ๊บ โดนหมดเลยนะ ไกลใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองแบบไกลมากๆเลยแล้วกันตรงนี้ ดูดิว่าจะโดนหรือเปล่า อู้ไกลนะเนี่ยมาอย่างตรงนี้เลยนะ ไกลนะ skill หนึ่งไกลจัดเลย โอเคเดี๋ยวเราออกจาก skill หนึ่งบ้างนะครับเดี๋ยวไปดู skill สองกันโอ้ย มา skill สองก็เดี๋ยวดูระยะก่อน ผมลืม skill เข้าไป <laughs> ผมลืม skill นะครับเดี๋ยวใหม่ skill สองดูละใช้ได้นะครับแต่ว่าต้องปล่อยใกล้หน่อยนะประมาณนี้ จะระเบิดครั้งแรกนะครับแล้วก็ดูด ดีเลยนะครับดีเลยใช้ได้เลยนะครับส่วน skill สามก็แน่นอนทั้งจอ นะครับ ไอตัวนี้มันอยู่เกินจอไปหน่อยนึงยังโดนเลยนะเจ้าตัวเนี้ย นะครับที่ตายเมื่อกี้ โดยรวมเก่งนะครับเก่งนะเก่งเลยนะครับพอๆกับเจ้าลูเคียแหละแต่ผมชอบสไตล์การเล่นของลูเคียมากกว่า skill สาม โอ้ระเบิดเป็น hit ที่เดียวแล้วก็ระเบิดแรงมากเลยนะเมื่อกี้ skill หนึ่งคือมันไกลนะแต่ว่าความกว้างก็ไม่ได้กว้างมากต้องเล็งดีๆนะครับช่วงปากกระบอกแคบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับช่วงปล่อยระยะประชิดเนี่ยเห็นไหม ถ้าคุณลิงถ้าคุณเล็งไม่ใช่ลิงถ้าคุณเล็งระยะประชิดช่วงแรกเนี่ย ไม่ดีพอมันก็จะไม่โดนนะครับมันก็จะระยะจะออกไปมันเหมือนปากปอกกระสุนนะครับคือช่วงแรกเนี่ยมันเป็นเส้นตรงแล้วมันก็เหมือนจะกว้างขึ้นตอนระยะไกลทีหลัง นะครับ โอ้โห เห็นไหมต้องเล็งดีๆนะครับต้องเล็งดีๆ <laughs> เห็นไหม เอ้าแล้วพี่เขาเป็นอะไรอ่ะอ๋อติดแข็ง เห็นยืนค้างนะครับ skill สามนี่ผมชอบนะ skill สามผมชอบกว่าลูเคียนะเพราะลูเคียมันต้องกดค้างนะผมไม่ชอบไอ้พวกชาร์จเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดชาร์จนานเนี่ยมันแรงนะมันดี skill สองลูเคียก็ดี skill หนึ่งผมให้ลิซ่าดูดีกว่านะครับ ผมแค่ชอบตัวตีระยะประชิดเฉยๆนะพวกสาย skill เนี่ย โอ้ ขาดความกว้างหน่อยหนึ่งสำหรับท่านหนึ่งแต่แค่นี้ผมก็โอเคแล้วนะเพราะว่ามันทั้งไกลทั้งอะไรเลยนะมันทั้งไกลแล้วก็ มันก็รัศมีมันไม่ได้แคบน่าเกลียดนะครับมันก็เนี่ยเป็นเส้นเลยเห็นปะเป็นเส้นที่เขาให้เห็นเลย มาเดี๋ยวมาดูท่าไม่ตายกัน ว่าแรงขนาดไหน
覚悟しようよ。
地獄掃除。逃がしはせんで。
โอ้แรงใช้ได้นะครับแรงอยู่นะครับ อีกที
覚悟しやよ。地獄掃除。
แถมอีกฝ่ายเนี่ยติดแช่แข็งด้วยนะ อีกฝ่ายติดแช่แข็งนะก็คือ save ได้นะไม่จำเป็นต้องใส่ลิงก์ตายเกิดเลย นะถ้าเกิดเล่นดีๆเนี่ย แทบไม่จำเป็นต้องใส่ลิงก์ตายเกิดเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอีกฝ่ายจะสวนด้วยทำให้ตายหรืออะไรมาเนี่ย เราก็อัดทำให้ตายสวนเข้าไปก่อนนะครับให้เขาติดแข็งแล้วจังหวะนั้นเราก็ปิดเกมนะปิดได้อยู่แล้วนะครับคุณมี skill ให้กดต่อเนาะ3 นาทีนานเพราะว่าโชว์ skill เยอะนะครับไม่ได้เล่นแบบจริงจังเนาะมันก็เลยนานไปหน่อย ก็ เก่งและดีและมีประโยชน์นะครับมีประโยชน์ drop น้ำหอมได้นะครับเก่งด้วยนะครับไม่ใช่ตัวที่ทำมา drop น้ำหอมแล้วก็ง่อยๆนะครับ พวก drop น้ำหอมแล้วไม่ค่อยเก่งเนี่ยก็จะเป็นพวกฮินาโมริโมโมะจากสโนดีมแล้วก็คิมปจิสีเขียวอะไรพวกนี้นะไอ้พวกนั้นมัน ยังไม่ค่อยเก่งริลุกะสีแดงแบบนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ตัวพวกนี้คือทำมาได้เก่งเลยนะครับทั้ง2ตัวเลยเนี่ยตัวละคร drop น้ำหอมสีส้มเนี่ยทั้ง2ตัวเก่งทั้งคู่นะครับแล้วก็ลูก art สวยทั้งคู่เลยเนาะ
甘く見んとき。
ซึ่งลิซ่า
この子らも遊びたい言うてるし、もう少し楽しませてもらうか。
ในเวอร์ชันนี้นะครับตอนแรกที่ผมอยากได้เลยคือผมอยากได้เพราะเธอสวยเท่านั้นเลยนะครับไม่ได้เอามา drop น้ำหอมหรอกเพราะว่าผมมีลูเคียอยู่แต่ได้มาก็โอเคนะครับมาเพิ่ม drop น้ำหอมให้ด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับลิซ่านะครับเก่งนะครับเก่ง ถึงจะไม่ได้อยู่ระดับสูงสุดก็ตามนะครับแต่เธอเก่ง พอสมควรเลยนะครับมีประโยชน์ด้วยนะครับแล้วก็ลูก art สวยด้วยนะครับน่าจะเป็นลูก art ที่สวยที่สุดแล้วสำหรับเจ้าลิซ่าเนาะก็ทำมาออกแบบได้ดีเลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ขอบคุณคนที่สนับสนุนผมเนาะใครที่อยากจะสนับสนุนผมก็สามารถ คลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยนะสำหรับ donate เนาะแล้วก็ ฝากไปด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้พบใหม่คลิปหน้านะคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดรอติดตามกันนะครับสวัสดีครับ